ครับ
สามมาสามเลยใช่ไหม
มาสามใช่คือคือจริงๆต้องบอกว่าเอ่อท้องเนี่ยตั้งใจจะท้องเป็นท้องสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าก็ก็เหมือนเราก็อายุสามหกแล้วภรรยาก็สามสามก็เลยคิดว่าอยากจะมีแฝดแต่ทีนี้พอใส่แฝดไปปุ๊บเนี่ยมันดันมีใบหนึ่งแตกเป็นแฝดแท้ขึ้นมา
เออ
ก็เลยกลายเป็นเป็นแฝดแท้คู่หนึ่งแล้วก็แฝดเทียมใบหนึ่ง
คือการทำอันนี้คือทำตั้งใจทำเลย
ตั้งใจครับตั้งใจครับเพราะว่าเพราะว่าตัวภรรยาเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องเรื่องไข่ไข่น้อยด้วย
ค่ะ
แล้วก็อายุเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
เออเป็นยังไงบ้างคะตอนรู้
พี่เจพี่เชนทราบว่าเป็นสามคนตอนไหนครับ
ทราบตอนประมาณเดือนครึ่ง อายุครรภ์ประมาณเดือนครึ่งคือตอนนั้นเนี่ยคิดว่าติดแค่ใบเดียว เพราะว่าภรรยาเขามีภาวะไม่ไม่ปกติในเรื่องฮอร์โมน
เออ
แต่ทีนี้เนี่ยเอ่อพอสอดส่องเข้าไปปุ๊บกลายเป็นว่าหมอตาค้างเลยบอกอุ้ยงานช้างแล้วสามใบ
ค่ะ โอ้
เลยถ่ายรูปหมู่ทิ้งไว้สักรูปหนึ่ง
เออเป็นยังไงบ้างตอนรู้เซอร์ไพรส์ไหม
ก็จริง ๆ ก็ตกใจครับ แต่ก็ดีใจเพราะว่าจำได้ว่าก่อนจะวางไมค์เนี่ย เราเคยให้สัมภาษณ์รายการบันเทิงว่าเราอยากมีลูกสักห้าคน
ห้าคนใช่
อ่า
วันนี้เหมือนสมพรปากเลย
สมพรปาก
ครับ
เออ
ห้าคนนี้ตอนนี้มัน เป็นกี่เดือนแล้วครับตอนนี้
ในตอนนี้ประมาณเจ็ดเดือนแล้วครับ ครรภ์เจ็ดเดือนแล้ว
เออ คุณ
ฮะ
ใช่
แม่เป็นยังไง
คือพี่เก็บความลับไว้นานมากเลยนะ
ใช่คือของจะมีสินแสส่วนตัวเขาก็จะบอกบอกวันที่อ่าวันที่พร้อมได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่ะเจเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็อ่าต้องเรียกว่าเป็นเหมือนผู้ป่วยเลยครับคือคือตั้งแต่ห้าเดือนเนี่ยก็คือใช้ชีวิตอยู่บนเตียงแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เดินน้อยกินข้าวบนห้องนอนอย่าง
ค่ะ
เรียกว่านอนนิ่งๆเลย
เงี้ย นอนนิ่งๆ นี่ว่ากล่าวว่าประมาณอาทิตย์หน้าก็น่าจะ admit แล้วครับเพื่อไป standby
พี่เจมส์ เจมส์นี่นอนนิ่งๆมากี่เดือนแล้วพี่พี่เจมส์
เอ่ออุ้ยร่วมสองเดือนได้แล้วครับ
เป็น
นับถึงตอนนี้
ตอนนี้เป็นห่วงขนาดไหนบ้างเป็นห่วงยังไงบ้าง
ตอนนี้จริง ๆ ก็เราก็หาหมอทุกอาทิตย์นะ ก็พาเขานั่งรถเข็นแล้วก็ไปไปตรวจครรภ์ทุกอาทิตย์ก็ปกติดีทุกอย่างครับ
พี่เจมใจสู้ไหมครับในการ
ใจสู้แต่ก็คือเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่เลยอะแล้วยิ่งแฝดสามเนี่ยคือแบบทั้งฮอร์โมนทั้งอารมณ์อะไรเงี้ยเราก็ดูแลเขาเต็มที่ครับ
เป็นไงบ้างคะกับว่าที่คุณพ่อลูกห้า
ดีใจครับก็ตั้งใจทำงานมากขึ้น แล้วก็จะเห็นว่าช่วงนี้ขยันออกทีวีเยอะขึ้น
เออ
เออ
พี่พี่พี่ว่าไงบ้างพี่เห็นสเปซเขาตื่นเต้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่ารู้รู้เพศครับก็เป็นเป็นชายสองแล้วก็หญิงหนึ่งครับ
เออ
ก็จริงๆสเปซอะเขาจะรอบอกชื่อ แต่ว่าเขาหลับไปแล้วก็เลยเอาขึ้นรถไปแล้ว
เอาคือสเปซเขาช่วยตั้งชื่อให้น้องเหรอ
ช่วยช่วยตั้งครับ
อย่างเรื่องเพศเนี่ยเป็นความบังเอิญไหมคะหรือว่าเราก็เลือกให้เป็นอย่างนี้
อ่าเราเราเราใส่เป็นชายใบหนึ่งแล้วก็หญิงใบหนึ่งครับจริง ๆ เป็นไข่ที่เก็บมาตั้งแต่เขาสาวๆอ่ะตั้งแต่ครับ
เออ
ก็เลยบังเอิญว่าได้เป็นอย่างนี้
ใช่ครับใช่ครับ
เรียกว่า happy สมบูรณ์เลยห้าคนเป๊ะที่เราอยากได้
สมบูรณ์แล้วห้าคนครับ
พี่เจมส์รอบนี้เป็นแบบว่า
เอ่อของของเจมส์ไม่ค่อยแพ้ท้องครับรอบนี้ครับ
การดูแลมันยากไหมพี่พี่เชนการดูแลมันยากไหมเพราะต้องท้องสาม
ก็ต้องบอกว่าท้องนี้ดูแลยากที่สุดครับคือคือเรื่องการกินข้าวด้วยเรื่องวิตามินเรื่องอะไรอย่างงี้ด้วย
เออจริงหลายคนแซวว่าห้าคนพอหรือยังคะ
พอแล้วผมก็กล่าวว่าเดี๋ยวถ้าคลอดเรียบร้อยเนี่ยเลี้ยวขวาเข้าห้องทำหมันเลย
อ๋อปิดอู่ปิดอู่เลย
ทำเองเลย
โอ้
เออไม่กลัวเหรอคะ
ครับ ก็ทำใจได้ครับไม่เป็นไร
โอ้
แต่แต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองแบบว่าของดีไหมฮะเพราะว่าได้มาถึงสามคนเลย
ก็ก็ดีใจครับก็ก็รู้สึกว่ามันมันเกินฝันน่ะคือชีวิตเราตั้งแต่ขอแต่งงานกับภรรยาที่ลานตรงนี้เนาะมันก็ผ่านมาได้ได้เกือบสิบปีอ่าได้ห้าปีก็มีความสุขทุกอย่างครับขอบคุณมาก
หลายคนบอกว่าเชนธนาน้ำยาแรงค่ะ
เอาน้ำยาแรง
น้ำยาแรง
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 ครับ
จริงๆใช่ไหมคะ
<laughs> อันนี้ไม่ให้ข่าวดีกว่า
ว้า
ก็ก็เตรียมให้เรียบร้อยคือคืออันนี้มันเป็นเคสเคสพิเศษที่โรงพยาบาลเขาจะเตรียม standby มาให้
เออเราก็บอกว่ามีห้าคนแล้วมันจะปังยังไงบ้างกับตัวเรา
ครับ ก็จริงๆก็เหมือนว่าเราก็มีระเบียบวินัยมากขึ้นมากกว่าทีนี้พอเราต้องเลี้ยงลูกห้าคนเนี่ยเราก็เหมือนว่าเราเริ่มวางแผนธุรกิจได้ได้ยาวขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะแล้วลูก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 ๆที่กำลังจะเกิดเนี่ยเสริมหนุนดวงเรายังไงบ้าง
โอ้จริงๆถ้าในเรื่องสายมูก็มันมันหนุนอยู่แล้วด้วยด้วยดาวด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดี
ค่ะ แสดงว่าวางวางไว้หมดแล้วสามคนนี้ออกวันไหน
วันเดือนปีคือเราวางไว้หมด
ไม่ไม่เชิงวางแต่ว่าบังเอิญมากกว่าพอพอไปดูตามที่แบบเราเราเชื่อเนี่ยเขาก็เหมือนว่าดวงหนุนดวงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
กำหนดคลอดเมื่อไหร่คะ
กำหนดข้อจริงๆเนี่ยก็
ช่วงไหนเดือนอะไร
จะอยู่ประมาณต้นต้นพฤศจิกาถ้าถ้าไปถึงนะแต่ถ้าไม่ถึงก็แล้วแต่เขาจะมาเลยครับ
อันนี้คือเลิกษ์ที่เราไปดูไว้
เอ่อเลิกตามความเป็นไปได้ด้วยด้วยแฝดด้วยแฝดสามครับ
ค่ะ
อ่า
อ่าครับ
แต่ว่าน่าจะ
ประมาณต้นพฤศจิกา
ต้นพฤศจิกา
ต้นพฤศจิกา
มาแน่นอน
คลอด
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ พี่ขอบคุณขอบคุณมากนะถ่ายรูปถ่ายรูป
เชิญกล้องนี้นะหนึ่งสองอีกทีครับ สามขอสามนิ้ว
สามนิ้วอย่างเงี้ยอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคหนึ่งสองสาม